สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง SKYNOIZ ในเกม Ragnarok X Next Generation นี่เหมือนเคยนะเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมา refine นะฮะ ก็รู้ๆกันอยู่นะเพื่อนๆ เวลาใครจะมา refine ก็มาเมืองPayonนะครับ แต่ก็มีเป็นบางคนนะ บางคนก็เขาก็ไม่ได้มา refine เมืองนี้นะครับ แต่ผมชอบเมืองนี้นะ มันติดดีนะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับ ผมจะมา refine โล่ให้ถึงบวก8นะเพื่อนๆ กล่องที่ผมสะสมมาก็มีประมาณนี้เลยนะ ก็เยอะพอสมควรนะครับ สายฟรีนะ ติดหรือไม่ติดก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะเพื่อนๆ ติดก็โชคดีไปนะครับไปพร้อมแล้วเดี๋ยวผมไป refine ให้ดูกันนะเพื่อนๆ ก่อนที่ไป refine นะครับ ผมขอเปิดกล่องก่อนนะ ว่าจะเอาหินมา refine อันไหนบ้างนะฮะ มาครับพร้อมแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปกดคลิกแรกกันดูก่อนนะ ผมอยู่ที่แนวหนึ่งนะเพื่อนๆ ไปครับ กดไปสักหนึ่งคลิกนะ กดไปครับ ผมใส่กันแตกด้วยนะเพื่อนๆ ของทองแตกแล้วไม่คุ้มนะครับ ย้ายแนวก่อนนะ เผื่อแนว2มันจะติดดีนะครับ ลองดูลองดูเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขามีสูตรอะไรกันนะครับ คลิก2ครับผม กดไปครับโคตรโหดอ่ะ2คลิกไม่ติดอ่ะเพื่อนๆ จะร้องนะฮะ แนว3ไป ขนาดบวกแค่6นะเพื่อนๆ2คลิกแล้วนะฮะ ไม่ติด จะโหดไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวก็บวกอาวุธ5เลยเดี๋ยว คลิกที่3ครับ กดไปครับ แตกครับผม หินกันแตกเราลดด้วยดิ อะไรกันครับเนี่ย แนว1ครับผม ผมต้องลงจากสัตว์ขี่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราต้องกราบแทนตีบวกสักหนึ่งทีนะฮะ เดี๋ยวเราเต้นโชว์หินตีบวกสักหนึ่งรอบนะครับ ไปกดกันครับผม คลิก3ครับ คลิก4นี่ไม่ใช่คลิก3นะครับ กดไปครับ โอ้แตกอะท่านผู้ชม4คลิกแล้วนะ ไม่ยอมติดอะ อะไรครับเนี่ย มันจะติดยากอะไรขนาดนี้ครับผม4คลิกแล้วนะ <laughs> ถ้าซื้อนี่หมดหลายแล้วนะ ไปคลิกที่5ครับ กดไปครับ โอ้ไม่ติดอ่ะท่านผู้ชม อะไรกันครับเนี่ย จะติดยากอะไรขนาดนั้นครับผม ก็นอนตีเลยครับ ไป นอนตีแม่งเลยครับท่านผู้ชม ลองให้ไปสักหนึ่งทีนะฮะ ลองให้ไปสัก2ทีนะเพื่อนๆออนหินตีบวกสักหน่อยนะครับ ออนแทนตีบวกสักหน่อยนะเพื่อนๆไป คลิกที่6นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ กดไปครับ โอ้อะไรครับเนี่ย ติดยากเกิน6คลิกนะท่านผู้ชมไม่ยอมติดอ่ะ แนว2บ้างแล้วกันนะฮะ น้ำตาจะไหลนะท่านผู้ชม <laughs> ไปอีกหนึ่งคลิกนะครับ กดไปครับ โอ้หินกันแตกผมลดด้วยดิประเด็นอะ ไม่ยอมติดด้วยฮะท่านผู้ชม ติดยากเกิน เดี๋ยวผมขอเปิดกล่องสักครู่หนึ่งนะฮะ หินกันรถผมก็หมดด้วยนะ โคตรเถื่อนนะท่านผู้ชม ไม่ยอมติด อุตส่าห์ดองมาต้องนานนะครับ ไปได้อีก2คลิกครับ กดไปครับ โอ้ไม่ติดอ่ะท่านผู้ชม โอ้เกือบ10คลิกแล้วนะไม่ยอมติดอ่ะ เกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องกดแช่เมาส์ไว้สัก5วินาทีนะฮะ มาเดี๋ยวลองดูครับ กดแช่ไว้สัก5วินะฮะเพื่อนๆ เผื่อมันจะติดนะ กดไปครับ1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อยครับท่านผู้ชม แตกอยู่ดีฮะ อะไรกันครับเนี่ยจะติดยากอะไรขนาดนี้ครับผม ประเด็นคือหินกันรถผมมันแตกไปด้วยไง น้ำตาจะไหล จะไม่ยอมติดให้ผมจริงๆเลยเนี่ย ไปอีกหนึ่งคลิกนะฮะ กดไปครับ แตกครับ แตกยับเลยครับท่านผู้ชม อะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ย หินผมหมดแล้วด้วยดิประเด็นอะ หินกันรถผมหมดไง ได้อีก2คลิกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอซื้อหินกันรถในตลาดกลางแล้วกันนะฮะ อีก4ก้อนนะ 30,000 กว่า โคตรแพงอะบอกเลย แล้วตีไม่ติดด้วยดิประเด็นอะ โอ้โห10 กว่าคลิกอะท่านผู้ชมตีไม่ติด น้ำตาจะไหล ไปแนว3บ้างฮะ โอ้ตีติดยากเกินของทองอะ ไป กดอีก1คลิกครับ กดไปครับ โอ้โหหินกันรถ หินกันรถแตก หินกันแตกก็แตก อะไรครับเนี่ย หมดแล้วครับ คลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยนะท่านผู้ชม บอกเลย โอ้ติดยากเกิน น้ำตาจะไหลนะครับ คลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เสียใจประมาณนึงนะเพื่อนๆ โอ้หวังว่าจะติดสัก1คลิกก็ยังดีนะครับ แต่ก็ไม่ติดเลยนะ ก็ต้องทำใจนะครับ <laughs> อยากโหดก็ต้องทำใจนะเพื่อนๆ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เสียใจมากครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม